ใครจุดจุดจุดที่สุด ใครฮอตที่สุด ใครแปลกที่สุด
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย
ใครดุที่สุด
อ๋อ อ๋อ
ใครสับรางเก่งเวอร์รถไฟไม่เคยชนกันสักครั้ง
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย
ใครพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลา
ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอะ
ใครเปลี่ยนคนคุยบ่อยจนเพื่อนจำหน้าไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้พอดีเลยพอมันแรง
ใครดองเดมเยอะที่สุด
รอนานๆก็อาจจะเป็นเธอ
ใครคนสวยขาที่สุด
My neck, my back.
ใครนอนตะวันส่องตูดที่สุด
ดังแสงอาทิตย์ส่อง
ใครเปย์เก่งที่สุด
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
ใครโดนเอารูปทำมีมบ่อยสุด
เจ็บจนพอการที่ใจมัน
ใครดูเป็นคนปกติที่สุด
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้ว
ใครโดนด่าบ่อยที่สุด
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ
ใครชอบอวดหวานใจ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ
ใครหัวเราะอร่อยที่สุด